วันนี้เวลา 8:31 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในการพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญพุทธศักราช 2567 โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายประยูร อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่พระยาแรกนาญาตราขบวนพร้อมด้วยเทพีออกจากโรงพิธีพราหมณ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมจากนั้นพระยาแรกนาเจิมพระโคพอและพระโคเพียงและคันไถก่อนเริ่มการไถดะโดยทักษิณาวัตร3รอบไถแปร3รอบพร้อมหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วไถกลบอีก3รอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีสำคัญที่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงให้ความสำคัญมาโดยตลอดทั้งนี้เพื่อบำรุงขวัญเกษตรกรและชักนำให้มีความมั่นใจในการทำนาซึ่งเป็นอาชีพหลักโดยผลการเสี่ยงทายปีนี้พระยาแรกนาตั้งสัตยาธิษฐานหยิบผ้านุ่งได้ผ้า5 คืบพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี และผลการเสี่ยงทายอาหาร7สิ่งสำหรับพระโค พระโคกินน้ำหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีพระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นการค้าขายกับต่างประเทศจะดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่เกษตรกรและบุคคลทางการเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 จำนวน 16 คน สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 จำนวน 12 กลุ่ม สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 จำนวน 7 สหกรณ์และปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน 3 สาขา เวลา 9:46 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทอดพระเนตรการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 ในแปลงนาสาธิตเพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญประจำปี 2568 โดยพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 เป็นข้าวเจ้าที่ทนแล้งได้ดีพอสมควรเมล็ดข้าวสารใสคุณภาพการสีและการหุงต้มดีอ่อนนุ่มมีกลิ่นหอมทนต่อสภาพดินเปรี้ยวและดินเค็มสำหรับผลการดำเนินงานแปลงนาสาธิตในปี 2566 มีการปลูกพืชชนิดต่างๆ หมุนเวียนในนาข้าว ได้แก่ ถั่วเขียวและทานตะวัน ได้ผลผลิตรวม 96 กิโลกรัม ส่วนการปลูกข้าวนาสวนพันธุ์หลัก ได้คัดเลือกพันธุ์ข้าวที่มีคุณลักษณะและความโดดเด่นด้านต่างๆ มาปลูก 8 พันธุ์ ได้แก่ พันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 ผลผลิต 903 กิโลกรัม พันธุ์กข6 ผลผลิต 547 กิโลกรัม พันธุ์กข87 ผลผลิต 1,030 กิโลกรัม พันธุ์กข95 ผลผลิต 337 กิโลกรัม พันธุ์กข43 ผลผลิต 436 กิโลกรัม พันธุ์กข85 ผลผลิต 1,273 กิโลกรัม พันธุ์กข81 ผลผลิต 500 กิโลกรัม และพันธุ์สันป่าตอง 1 ผลผลิต 660 กิโลกรัม ผลผลิตรวม 5,686 กิโลกรัม ทั้งนี้กรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เชิญพันธุ์ข้าวทรงปลูก พระราชทานเข้าพระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ประจำปี 2567 และนำไปบรรจุซอง แจกจ่ายให้ประชาชน และเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นมิ่งขวัญในการประกอบอาชีพเกษตรของตนตามประเพณีนิยม เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบต่อไป วันนี้เวลา 10:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นางเอกสิริปินทรุจิ ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ นำข้าราชการพลเรือนสามัญประเภทบริหารระดับสูง สังกัดกระทรวงการต่างประเทศ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ และในโอกาสเข้ารับหน้าที่ดังนี้ นางกาญจนาภัทรโชค เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำราชอาณาจักรเบลเยียม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำราชอาณาจักรเบลเยียม นางกาญจนาภัทรโชค เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมสารนิเทศมาก่อน นายสุริยาจินดาวงศ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสหรัฐอเมริกา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม ประจำสหรัฐอเมริกา นายสุริยาจินดาวงศ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกามาก่อน นายธานีแสงรัตน์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเกาหลีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเกาหลีนายธานีแสงรัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐอเมริกามาก่อน นางสาวนิธิวดีมานิตกุลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรนอร์เวย์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรนอร์เวย์นางสาวนิธิวดีมานิตกุลเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงมาก่อน นายฉัตรชัยวิริยะเวชกุลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนนายฉัตรชัยวิริยะเวชกุลเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกมาก่อน นางสาววิมลพัชระรักษาเกียรติเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐชิลีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐชิลีนางสาววิมลพัชระรักษาเกียรติเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรนอร์เวย์มาก่อน นายรุตธรรมมงคลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐเม็กซิโกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐเม็กซิโกนายรุตธรรมมงคลเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการกงสุลมาก่อน นางสาวอุรวดีศรีภิรมย์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนางสาวอุรวดีศรีภิรมย์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียมาก่อน นางพันธิพาเอี่ยมสุธาเอกโรหิต เอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียน ณ กรุงจาการ์ตา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียน ณ กรุงจาการ์ตา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย นางพันธิพาเอี่ยมสุธาเอกโรหิต เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองปลัดกระทรวง สำนักงานปลัดกระทรวงมาก่อน นายเชิดชัย ชัยไวยวิทย์ เอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา นายเชิดชัย ชัยไวยวิทย์ เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศมาก่อน นายณรงค์บุญเสถียรวงศ์ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยไทเป เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยไทเป นายณรงค์บุญเสถียรวงศ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมการกงสุลมาก่อน ในโอกาสนี้ พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายจักรกฤษกระจายวงศ์อธิบดีกรมพิธีการทูต เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่